ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะมาตั้งค่าบริษัท แล้วก็สร้างผังบัญชีค่ะ กดไปที่อื่นๆนะคะ กดไปที่ห้าค่ะ เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ ติ๊กให้หมดทุกข้อเลยค่ะ จากนั้นกดตกลงค่ะ กดตกลงค่ะ ต่อมาเราจะที่ ต่อมาให้เราเข้าไปที่เริ่มระบบ แล้วก็กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ แล้วก็รายละเอียดกิจการ ตรงนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นชื่อบริษัทของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ กดตกลง แล้วก็กดกากบาทได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเข้าไปที่เริ่มระบบค่ะ แล้วก็กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ก็ข้อสองเรื่องทั่วไปค่ะ ระบบปีที่ใช้นะคะ เราจะเลือกเป็นพุทธศักราชค่ะ ข้อสองอัตราข้อมูลภาษีก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นกดบันทึกค่ะ แล้วก็กด จากนั้นกดกากบาทได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะมาเริ่มสร้างไอเทม ให้เราเข้าไปที่เริ่มระบบค่ะ เข้าไปที่กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆค่ะ แล้วก็เข้าไปที่สาม ระบบสินค้าคงเหลือ แล้วก็เลือกหนึ่งค่ะ รายละเอียดทั่วไป ข้อหนึ่งนะคะ รูปแบบของรหัสสินค้าให้ใส่เก้าสี่ตัวค่ะ ข้อเก้านะคะ ยอดคงเหลือสินค้าติดลบได้ให้ใส่ตัว เอ็น จากนั้นกดบันทึกแล้วก็กดกากบาทได้เลยค่ะ จากนั้นเข้าเริ่มระบบใหม่นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ข้อสามค่ะ กำหนดรอบบัญชี ตรงนี้ให้ใส่วันที่นะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองห้าหกหนึ่ง จากนั้นกดบันทึกค่ะ กดตกลง แล้วก็กดกากบาทได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มสร้างผังบัญชีกันนะคะ เลือก เลือกเข้าไปที่บัญชีนะคะ แล้วก็เลือกข้อสองค่ะ ผังบัญชี มันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ เราเลือกกดกระดาษเปล่าค่ะ เลขบัญชีนะคะ เราจะไปเอามาจากตรงนี้ใส่ชื่อภาษาไทยค่ะ ต่อไปนี้ชื่อภาษาอังกฤษ เนื่องจากบัญชีนี้เป็นเป็นบัญชีคุ้มนะคะ เราจะต้องใส่ตรงนี้ แต่ว่าให้มาเลือกหมวดบัญชีค่ะ สินทรัพย์เป็นสินทรัพย์ ส่วนตรงนี้นะคะ ให้ใส่เป็น บัญชีคุ้มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากดบันทึกค่ะ กดตกลงค่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราจะสร้างตัวถัดไปนะคะ ก็กดกระดาษเปล่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบัญชีคุ้มเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสินทรัพย์บัญชีคุ้มเหมือนกัน แล้วเราก็กดเซฟได้เลยค่ะ ตกลง ก็สร้างตัวต่อไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นบัญชีย่อยนะคะ แล้วก็กดเซฟค่ะ พอเราทำผังบัญชีครบทุกตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ เข้าไปที่บัญชีนะคะ เข้าไปที่สามยอดยกมา แล้วก็เข้าไปที่บันทึกยอดยกมาค่ะ กดกระดาษเปล่า เราก็จะมาใส่ยอดลงมานะคะ กดเงินสด เราก็จะมาใส่ที่ดินกัน ต่อไปเราก็จะมาใส่อาคาร จะมาใส่ใน สามสิบห้าล้านเหมือนกัน แค่นี้เราก็กดบันทึกนะคะ